บรรยากาศเนี่ยนะฮะที่ต้องไปเก็บศพอะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ต้องไปทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวันแล้วเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
อืม ค่ะ
ใจต้องแข็งแกร่งขนาดไหน
แล้วอันตรายด้วยนะ
นะ
เขาเป็นด่านหน้า เพราะไม่รู้ว่าแต่ละศพมีโควิดไหมอืม
ใช่ วันนี้เราจะคุยกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับคุณอัญวุฒิโพธิ์อำไพนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณเกรียงไกรมาศคุณอุดมพรและก็ท่านผู้ฟังทุกคนครับ
ค่ะ
คุณอัญวุฒิครับก่อนที่จะไปคุยกันผมขอให้กำลังใจก่อนนะฮะในการทำงานพี่ๆทำงานได้ยอดเยี่ยมและและทุกๆคนรู้นะฮะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่เสียสละจริงๆนะครับ
ครับ เป็นพลังให้พวกเรากราบขอบพระคุณเช่นกันนะครับ เป็นพลังให้พวกเราอย่างมากเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
เล่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปครับพี่ผมไม่อยากให้พี่สนใจดราม่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องไปสนใจดราม่าเลยเราเล่าเหตุการณ์จริงๆที่มันเกิดขึ้นนะวันนั้นเนี่ยเราได้รับแจ้งเมื่อไหร่แล้วเราดำเนินการยังไงบ้างครับ
ครับ ต้องบอกว่าในสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับสองสัปดาห์นี้รู้สึกว่าวิกฤตมันหนักขึ้นมากที่สุดนะครับก็คือมากขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้มันหนักที่สุดเลยนะครับจากเดิมเมื่อเมื่อต้นเมื่อต้นเดือนกรกฎาเนี่ยผมว่ามันหนักแล้วแต่คิดว่าตอนช่วงกลางเดือนกรกฎาเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบหกที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้นะมันหนักมากที่สุดเลยคือเราได้รับแจ้งที่เหมือนกับมีผู้ป่วยเอาเอาตรงๆนะครับตอนนี้ที่บอกว่าไม่อยากจะให้ดราม่ากันอยากให้สะท้อนนะครับไปถึงไปถึงใครก็ได้รวมไปถึงสะท้อนถึงประชาชนด้วยว่าให้ระมัดระวังนะครับดูแลตัวเองกันให้ดีที่สุดอย่าทำให้ตัวเองป่วยนะครับอย่าเพิ่มโอกาสให้ตัวเองป่วยและรวมไปถึงผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบเนี่ยก็ช่วยแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะเอาคนป่วยออกไปรักษาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้เราได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตที่อยู่ที่บ้านคือเหมือนรอเตียงครับคือรอเตียงรักษาอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างสักสองสามเคสที่ทำให้
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเราไปที่เกิดเหตุแล้วเรารู้สึกจุกจุกอยู่ในอกนะครับเพราะว่าเอ่อเอาผมเอาที่แรกก่อนที่ซอยเจริญกรุงร้อยเจ็ดแยกเก้านะครับมีตึกแถวเป็นลักษณะอาคารตึกแถวเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นเนี่ยเขาหันหน้าเข้าหากันคืออยู่เป็นสักประมาณเกือบร้อยห้องนะครับในซอยนี้มันเป็นซอยตันด้วยนะครับพอเข้าไปกลางกลางอยู่ห้องที่ติดเชื้อเนี่ยอยู่ตรงกลางเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับอยู่ตรงกลางเลยโดยซ้ายขวาข้างบ้านก็ยังมีเพื่อนบ้านอยู่ชิดติดกันตลอดเวลานะครับโดยในบ้านเนี่ยมีผู้ติดโควิดทั้งหมดผมเพิ่งมาทราบว่าหกคนตอนแรกผมคิดว่าห้าคนเพราะวันที่ผมไปเก็บไปเก็บศพเนี่ยคือมีมีคุณป้าเขาว่าเป็นคุณน้านะเป็นน้องของแม่เนี่ยเสียชีวิตอยู่ข้างบนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณน้าเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ข้างบนก็คือเหมือนกับว่าไอหายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิตนอนเสียชีวิตไปเฉยๆส่วนอีกสี่คนที่อยู่เนี่ยก็คือเอ่อไปตรวจมาแล้วนะครับไปมีคุณแม่คนเดียวที่ยังไม่ได้ผลแต่สามคนสี่ในสามเนี่ยผลออกมาแล้วว่าเป็นบวกนะครับ
อืม
ครับ
และคุณแม่ที่อยู่กับลูกอยู่ในบ้านอยู่แล้วก็โอกาสก็ไม่น่าจะรอดเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆเก็บศพ คุณน้าด้านบนชั้นสองลงมาโดยทั้งสี่คนเนี่ยก็มายืน มายืนส่งศพได้แค่ที่หน้าบ้านนะครับยืนหน้าหน้าบ้านนะครับโดยร่วมกตัญญูก็เอาศพขึ้นรถแล้วก็ทั้งสี่คนก็ยืน มีคุณแม่คนเดียวที่นั่งอยู่กับพื้นส่วนสามคนเนี่ยยืน ส่งศพเรียกคุณน้าให้ให้ขึ้นรถแล้วไปวัด
อืม
กับรถร่วมกตัญญูออกมานะครับ ผมก็ยังคุยกับทั้งสี่คนที่อยู่นะบอกว่าสู้ๆผมก็ให้กำลังใจว่าสู้ๆนะดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวก็คงจะได้ไปรักษาเราก็ กลับออกมาพอกลับออกมาเนี่ย เราคิดว่า น่าจะได้ไปรักษาจากนี้นะเพราะว่ามีการติดต่อเขาติดต่อสายด่วนอยู่เป็นเป็นระยะนะครับรวมไปถึงมี เขาเรียกว่าเป็นผู้นำชุมชนน่ะก็เข้าไปช่วยติดต่อประสานให้ผมคิดว่าไม่น่าจะ นานหรืออะไรมากนะครับจนสองผลัดสองเวรผ่านไป
ครับ
ได้รับแจ้งว่าสี่วันนะครับห่างกันสี่วันคือ
ค่ะ
เราได้รับแจ้งว่ามีบ้านนั้นเสียชีวิตอีกแล้ว
อืม
ผมก็กลับไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตอนแรกใจตอนที่รับแจ้งเนี่ยว่าเจริญกรุงร้อยเจ็ดแยกเก้าผมคิดว่าเป็นคุณยายที่นั่งอยู่ที่พื้นแน่ๆเลยนะครับ
อือฮึ
พอผมกลับไปถึงไปถึงที่เกิดเหตุคือกลับไม่ใช่เป็นคุณยายครับกลับเป็นน้องน้องผู้ชายคนอายุยี่สิบห้าปีที่ยืนอยู่หน้าบ้านนะครับ
อืม
คือก่อนก่อนเสียชีวิตก็คือหายใจไม่ออกไอหายใจไม่ออกแล้วก็ หมดลมหายใจไปเฉยๆครับ โอ้โหมัน
ค่ะ
คือ
มัน มันภาพที่ไปเห็นภาพแรกนะครับคือทั้งสามคนน่ะนั่งล้อม
จุกเนาะ
ล้อมร่างผู้เสียชีวิตอยู่เอามือกุมเอาไว้และร้องไห้กันอยู่แบบ
อืม
เรารู้สึกว่าโอ้โหนี่สองศพแล้วอะกับการที่เขาต้องรอการรักษาอยู่นะครับที่
ครับ
ที่ที่บ้านหลังนี้นะครับ
บ้านเดียวนะฮะที่ต้องเห็นคนขาดใจต่อหน้าต่อตา
อืม
โดยที่ไม่รู้ว่ามีความหวังหรือเปล่าที่จะได้ไปรักษา แต่สิ่งที่เจออยู่ตรงหน้าก็คือ
นั่นนะครับ
ผมใช้ประโยคนี้นะฮะว่าคือศพแล้วศพเล่าที่พี่ต้องเข้าไปในบ้านหลังนั้น
แล้ว ครับและ และและภาพที่มันจุก
ฮะ
จริงๆก็คืออะไรเป็นภาพซ้ำเดิมคือตอนเนี้ยจากเดิมที่เมื่อก่อนครั้งแรกคือสี่คนลารอบนี้เป็นเหลืออีกสามคนโดย โดยเอาศพน้องขึ้นรถกระบะโดยพวกเราเอาศพน้องเขาขึ้นรถกระบะร่วมกตัญญูแล้วก็ พี่ชายก็ยืน สั่งเสียน้องอยู่หน้าประตูครับ
อืม
คือคือยืนน้ำตาไหลสั่งเสียน้องคือส่งได้เป็นครั้งสุดท้ายแค่ตรงหน้าบ้านตรงนั้นเองแล้วร่วมกตัญญูก็เอารถเคลื่อนออกไป กลางดึกคืนนั้นเลยเอาไป ทำการเผาให้ที่วัดจันในครับผมก็เลย
อืม
รู้สึกว่าเราไม่น่าจะทิ้งเขาไว้แล้วอ่ะเราจะคงเรากลับออกไปเราคงจะไม่มีวันนอนหลับหรือไม่สบายใจแน่ผมก็เลยอยู่ตรงนั้นนะผมช่วย โทรประสานหา ใครที่ก็ได้ที่สามารถช่วยเขาได้ผมก็โทรหาหลายที่เลยจนผมไปเจอผมขอยกเครดิตให้นะครับผมโทรไปหาคุณแยมถาปณีครับ
ครับ
คุณแยมเขาก็ได้รอรู้ข้อมูลบอกรอแป๊บนึงนะประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงผมก็ยืนรออยู่แล้วมันเคอร์ฟิวแล้วด้วยนะครับเพราะว่า
อืม
สี่ทุ่มกว่าที่ผมโทรไปคุณแยมก็ขับรถมาถึงมาถึงสักประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับก็ช่วยกันประสานคุณแยมก็โทรหาข้อมูลเสร็จปั๊บคุณแยมก็โทรหาคุณหมอท่านนู้นท่านนี้ท่านนู้นท่านนี้จนได้รับปากว่าวันพรุ่งนี้เช้าจะเอาไปโรงพยาบาล
อืม
นะครับผมถึงขับรถออกมาจากจุดนั้นได้ด้วยความสบายคือเหมือนหมดหมดกังวลนะครับ
หมดห่วงหมดกังวลใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
นั่น นั่นคือจุดแรก
ครับ
ยังมีจุดอื่นๆที่ลักษณะคล้ายๆกันอีกเหรอครับ
จุดที่สองเนี่ยพอกันเลยนะครับคือจุดที่สองเนี่ยมันเป็นช่วงบ่ายของวันแรกที่ผมไปเก็บศพแรกในชุมชนอ่าในเจริญกรุงร้อยเจ็ด พอหลังจากที่เจริญกรุงร้อยเจ็ดศพแรกออกมาผมก็คิดว่า เอ่อตะเวนอยู่แล้วก็ได้ยินอ่ามีบอกว่ามีผู้เสียชีวิตขอทีมผู้เสียชีวิตโค้ดซีนะครับที่ชุมชนริมทางรถไฟสายท่าเรือผมก็เดินทางไปนะครับก็เป็นเป็นชุมชนบ้านเนี่ยอยู่สองฝั่งรถทางรถไฟริมทางรถไฟเลยเป็นบ้านชุมชนแออัดนะครับก็จอดรถข้างหน้ามีผู้นำชุมชนใต้ที่ใต้ทางด่วนหน้าชุมชนก็มี เป็นใต้ทางด่วนนะครับมีเต็นท์มีเต็นท์สนามนะครับวางเรียงอยู่ก็คือผู้นำชุมชนเหมือนเขาช่วยกันเองโดยการที่เอาผู้ที่ติดเชื้อ บางคนที่อยู่แบบอยู่รวมกับสมาชิกท่านอื่นเนี่ยออกไปอยู่ที่ใต้ใต้ทางด่วนเพื่อรอ รอเจ้าหน้าที่มารับไปโรงพยาบาล
ครับ
นะครับส่วนตรงกลางชุมชนเนี่ยก็คือมีมีบ้านหลังหนึ่งโอ้อันนี้ต้องบอกว่าผมผมผมอยากฝากเลยนะเพราะว่าชุมชนเนี้ยมีผู้ติดเชื้อติดเชื้อโควิดหลายคนมากแต่ผู้เสียชีวิตรายแรกเนี่ยเป็นคนขับรถเป็นพนักงานขับรถนะครับพนักงานขับรถของบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเวลาเขาเลิกงานมาแล้วก็ใช้เวลาต่อเนี่ยไปขับรถแท็กซี่ นะครับแล้วเขาอยู่กับแม่ก็คือเขาเนี่ยติดเชื้อแล้ว คุณแม่เนี่ยตรวจแล้วก็คือเอาออกมาอยู่ที่ใต้ทางด่วนที่ผมบอกส่วนผู้ชายคนนี้คือเหมือนอาการเขาหนักเขาก็เลยเสียชีวิตอยู่ในในบ้านนะครับเราก็ไปเก็บคนนี้พอเก็บคนนี้เสร็จ
อืม
เสร็จคุณน้าที่ที่ตายคนแรกเนี่ยนะครับพอเสร็จเอาออกมา เดินผ่านออกมาผมก็เห็นมีบ้านหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของ ยาย นี่วันแรกนะผมเล่าถึงวันแรกนะครับว่า
ครับ
เราไปเก็บศพคนขับรถคนนี้ออกมาระหว่างเอาศพออกมาเราเดินผ่านมาเราเห็นอีกบ้านหนึ่งก็คืออยู่ริมทางรถไฟเนี่ย มีภาพมองเข้าไปในบ้านก็คือเห็นมีหญิงชราคนหนึ่งนอนอยู่แล้วก็ ลูกชายอีกคนพิการนอนอยู่ข้างๆกันอ่ะนอนไอกันอยู่ก็แก๊กก็แก๊กครับ แล้วก็ถามผู้นำชุมชนบอกว่าบ้านนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยแต่ซ้ายขวาข้างบ้านเขาเนี่ยยังรอเตียงอยู่ทั้งนั้นเลย
อืม
โอ้โหเราก็เลยรู้สึกว่าผมก็เอาอันนี้ส่งข้อมูลไปตามกลุ่มไลน์ต่างๆนะครับว่า ยังมีคนรอเตียงอยู่อีกตั้งหลายบ้านเลยในชุมชนแห่งนี้รวมถึงบ้านคุณยายกับลูกพิการที่นอนอยู่ตรงเนี้ย อยากให้กรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยส่งเจ้าหน้าที่มาดูหน่อยนะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ต่างๆแล้วก็ผมก็กลับออกมาปกติ เพียงเวรอีกวันเดียวครับคือข้ามวันข้ามเวรมา อันนี้ไม่ถึงสี่วันนะครับเพียงแค่ข้ามหยุดพักไปวันหนึ่งเพราะอีกวันเรากลับมาเข้าเวรเขตใต้นี้ก็ได้รับแจ้งว่าที่ชุมชนนี้มีคนตายอีกแล้ว
อืม
เราก็กลับเข้าไปก็คือไปเก็บอีกศพหนึ่งก็คือที่ชุมชนเดิมเลยแต่เป็นอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เราไปจอดรถที่เดิมเดินเดินเท้าเอาอุปกรณ์แบกอุปกรณ์กันใส่ชุดป้องกันไปในทางรถไฟที่เดิมในชุมชนเดิมนะครับพอเก็บศพนั้นออกมาภาพที่เราเดินผ่านไปเห็นก็คือคุณยายกับลูกคนนี้ก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลย
อืม
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่เอ่ออะไรมาตรวจสอบเลยนะครับส่วนชาวบ้านเนี่ยช่วยกันได้ก็เพียงแค่ใส่ชุดป้องกันเอาอาหารไปวางไว้หน้าบ้าน แล้วก็สองยายหลานก็คือกระเถิบออกมาเอาอาหารไปไปกินกันเท่านั้นเองอะครับ
อืม
นี่คือความยากลำบากนะฮะคุณผู้ฟังไม่ใช่แค่ยากลำบากในการทำงานนะเรื่องของการประคองจิตใจด้วยขนาดผมคุยกับคุณอัญวุฒิเนี่ยทั้งสองคนผมบอกเลยนะน้ำตาก็ก็ไหลตามเหมือนกันกับ
ครับ
การทำงาน
แล้วแล้วที่
แล้วรู้สึก กราบหัวใจมาก
และที่
ฮะ
ที่เพิ่มเติมนะครับคือเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้ทางชุมชนโทรมาขอความช่วยเหลืออีกแล้วคือ เอ่อคุณยาย ที่เป็นแม่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ครับ
อืม
คือรายล่าสุดเป็นเป็นเหมือนกับเท่ากับสามสามศพเลยในห้วงสัปดาห์เดียวอะครับ
ฮะ
ในห้วงสัปดาห์เดียวคือสามศพในชุมชนนั้นคือ
ครับ
ผมก็นึกภาพเลยว่าอ้าวแต่มันดันสลับเป็นเวรไม่ใช่เป็นเวรรับผิดชอบของเรานะครับเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับก็
ครับ ครับ
ผมก็รีบประสานไปให้หน่วยงานที่ปันเวรเลยว่าให้ให้ให้รีบไปหน่อยนะเพราะว่าเคสเนี้ยคุณยายก็เสียชีวิตอยู่แต่ว่ามีลูกพิการอยู่ในบ้าน แล้ว
อืม
ครับ
ก็เนื่องจาก ผมประสานไปช่วงสายๆสิบโมงกว่าๆนะครับจนช่วงเย็นแล้วนะครับประมาณห้าโมงเย็นประมาณเอ่อเวลาเกือบประมาณเนี้ยยังไม่มีรถเข้าไปเก็บศพ รายนี้เลย
อืม
ผมก็เช็คไปทำไมถึงยังไม่เข้าไปเขาบอกยังไม่เสร็จเลยเพราะยังมีเจ้า เขายังไปเก็บศพรายอื่นอยู่เลยอะครับ
ครับ
อืม
คือหลายคนไปดราม่ากันพอได้ฟังนะฮะพี่อัญวุฒิเล่าให้ฟังเนี่ยหยุดดราม่าเถอะครับเราให้กำลังใจกันจริงๆโดยเฉพาะการทำงานของเจ้าหน้าที่
ครับผมอยากขอขอเป็นกำลังใจให้แก่กัน
ฮะ
ค่ะ
นะครับเป็นกำลังใจให้แก่กันผมตอนแรกเนี่ยผมก็เหมือนกับมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจเลยว่าทำไมเขาถึงช้าทำไมเขาถึงแต่ก็คือ
ครับ
เออเรารู้เลยว่าทุกตอนณปัจจุบันนี้เมื่อวานนี้สดๆอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกอยากจะเล่าให้ทุกคนเห็นภาพนะครับเมื่อวานนี้ผมไปช่วยปตกตอนเย็นเนี่ยเมื่อวานนี้พี่บินบรรลือฤทธิ์เขาช่วยประชาชนโดยการที่ผู้ประกอบการเลี้ยงปลากระพงเนี่ยเขาเขาขายปลากระพงไม่ได้เพราะ
ครับ
อืม
ว่า โควิด ระลอกเนี้ยร้านอาหารขนาดใหญ่ปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วแล้วประมาณช่วงสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยปลามันโตเต็มที่แล้วสองสามเดือนที่ผ่านมาเขาต้องแบกรับค่าอาหารปลาโดยแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทเขาก็เลยบอกพี่บินช่วยมาซื้อหน่อยเขาขายให้ราคาถูกคือจะขายให้พี่บินราคาโลละแปดสิบห้าบาท
ครับ
นะครับแต่พี่บินบอกว่าเอาแปดสิบห้าบาทแล้วจะจะอยู่ไหวไหมเขาบอกไหวเขาแต่พี่บินก็เลยช่วยซื้อให้กิโลกรัมละเก้าสิบบาท
ครับ
แต่พี่บินเนี่ยเอาปลาเนี้ยเอาไปในเอาไปที่การเคหะต่างๆคือพี่บินน่ะรับซื้อมาประมาณหมื่นกว่ากิโลแล้วนะครับก็คือ
อือฮึ
เอาไปขายให้ช่วยพ่อแม่พี่น้องประชาชนกิโลละห้าสิบบาท
อือฮึ
ครับ
ก็คือได้ช่วยทั้งผู้ประกอบการเลี้ยงปลากระพงแล้วก็ได้ช่วยประชาชนที่บางคนเนี่ยผมว่าบางคนแทบจะไม่เคยได้น่าจะซื้อได้ซื้อปลากระพงราคาถูกแบบนี้ไปทำอาหารด้วยซ้ำ
อือฮึ
บางคนก็มาซื้อกันไป เมื่อวานนี้อีกอีกหนึ่งครั้งเป็นครั้งที่เก้าที่ชุมชนลาดกระบังก็ขายปลาจนเสร็จกำลังเก็บของกำลังจะกลับผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่รอเพื่อนเก็บของคุณป้าท่านหนึ่งเดินถือกระเป๋ามาจากในชุมชนเอื้อเอื้ออาทรลาดกระบังนะครับมานั่งข้างๆผมบอกหนูไปส่งป้าหน่อยได้ไหมผมถามป้าจะไปไหนครับ เอ่อป้าจะไปโรงพยาบาลป้าเป็นอะไรไปโรงพยาบาลครับ ป้าเป็นโรงพยาบาลเขาโทรมาบอกว่าป้าติดโควิดและให้ป้ารีบไปตอนนี้เลยให้ไปเองเพราะว่าไม่มีรถมารับผมก็อ้าวผมก็เลยห่างออกป้ามาหน่อยบอกป้าใจเย็นนะครับงั้นโอ้ผมก็นั่งนึกทำยังไงดีงั้นป้าเดี๋ยวผมเอารถมาเลื่อนรถมาแล้วป้าขึ้นก้าวขึ้นรถผมเองนะนั่งหลังรถนั่งกระบะรถหลังผมเองนะเดี๋ยวเอากระเป๋าวางแล้วก็ป้าค่อยๆขึ้นนะครับผมก็โกรธนึกโกรธในใจว่าทำไมถึง ป้าเขาพูดว่าเขาไม่มีตังค์อ่ะเขาบอกว่าแต่โรงพยาบาลบอกว่าให้ไปวันนี้ถ้าไม่ไปเนี่ยเตียงจะไม่มีป้าก็เลยรีบเก็บกระเป๋าแล้วมาเดินออกมาตอนแรกเนี่ยผมโกรธนึกโกรธโรงพยาบาลมากว่าทำไมถึงปล่อยให้คนไข้ไปเองอย่างนี้
อืม
ครับ
และถ้าคุณป้าเขาไม่มีสตังค์ค่ารถเนี่ยยังไงเขาก็ต้องไปโดยสารโดยรถประจำทาง
อืม
เขาต้องขึ้นสองแถวไปนั่งสองแถวไปหรือ นั่งรถประจำทางอะไรไปมันก็มีโอกาสที่จะไปติดกับคนอื่นได้อีกใช่ไหมครับ
อือฮึ
ระหว่างทางเนี่ยผมนั่งนึกโกรธในใจแล้วเดี๋ยวผมกะว่าไปถึงโรงพยาบาลผมจะจะเล่าให้เขาฟังแล้วจะว่าต่อว่าเขาสักหน่อยว่าทำไมถึงปล่อยให้เขามากันเองแบบนี้นะครับ ก็พอจอดรถที่หน้าโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าภาพที่เห็นก็คือตอนนั้นสองทุ่มกว่าแล้วนะครับ
อืม
ผมเห็นภาพคือคนเนี่ยอยู่หน้าห้องฉุกเฉินเป็นเกือบร้อยคนนะครับ เต็ม
อืม
หน้าห้องฉุกเฉินล้นมาจนถึงหน้าฟุตบาทนะครับ และคนแต่ละคนมีกระเป๋าสัมภาระทั้งนั้นเลยผมเริ่มเอะใจไม่ดีผมก็เลยถามรปภว่าพี่ครับผมเอาคนไข้โควิดมาส่งนี่ส่งตรงไหนรปภชี้บอกว่าตรงนี้เลย ผมเห็นภาพก็เลยรู้สึกว่าโอ้มองเข้าไปข้างใน คุณพยาบาลใส่ชุด ป้องกันตัวเองเนี่ยกำลังวุ่นอยู่กับคนไข้ที่เป็นเกือบร้อยคน โดยเข็นคนนี้เข้าคนนั้นออกแบบ ผมนึกในใจว่าโอ้โหภาพนี้คือประชาชนครับต้องดูแลตัวเองกันให้ดีที่สุดเลยนะครับณตอนนี้
อือฮึ
ณตอนนี้แล้วแล้ว ภาพตรงนั้นคือความปลอดภัยมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า
ครับ
โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าเนี่ยตั้งอยู่ตรงถ้าผมให้นั่งตรงกลางก็คือถัดไปขวามือเนี่ยเป็นตลาดเป็นกิ่งแก้วซึ่งยังมีของขายอยู่ที่ที่ริมมีเขาเตรียมเก็บของเตรียมอะไรคนก็เดินผ่านกันแบบเหมือนตอนกลางวันแสดงว่า ตอนช่วงเย็นตอนที่เขามีตลาดนัดเนี่ยเขาก็ต้องคนเดินผ่านไปผ่านมาอยู่ตรง ติดกับคนที่ติดเชื้อที่รอ ไปโรงพยาบาลรอเข้าห้องรักษาอยู่
ครับ
ผมว่ามันไม่ได้ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าอันนี้คืออยากสะท้อนให้เห็นว่าโรงพยาบาลตอนนี้หนักมากนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
ครับ อ่ะ ช่วงสุดท้ายนะครับ สักประมาณสองนาทีครับ พี่อัญวุฒิครับ ยังต้องการอะไรหรือว่ายังอยากจะเสนออะไรในกรณีที่ตัวเองไปเห็นหน้างาน แล้วตอนนี้ยังขาดอะไรและต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
สิ่งหนึ่งนะครับจากภาคปฏิบัติเลยผมอยากฝากไปถึงผู้ผู้มีอำนาจนะครับตอนนี้อยากให้ผู้มีอำนาจตั้งทำเพิ่มเติมนะครับก็คือเป็นเหมือนกับเอาโรงเรียนก็ได้ครับโรงเรียนหรือสถานที่ราชการตรงไหนก็ได้ที่ใหญ่ๆกว้างๆค่ายทหารอะไรเนี่ยทำเป็นเหมือนกับเป็นถ้ายังไม่มีโรงพยาบาลนะครับก็น่าจะเป็นต้องเป็นจุดพักคอยให้เพิ่มขึ้นนะครับคือต้องแยกคนป่วยออกจากบ้านไปอยู่ที่จุดพักคอยนะครับเพราะตอนนี้ผมเชื่อว่าโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเตียงคงเต็มล้นจริงๆเพราะว่าเรามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันละหมื่นกว่ารายเนี่ย ผมเชื่อว่าโรงพยาบาลไม่มีเตียงแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องแยกคนที่ติดเชื้อจากชุมชน ออกไปอยู่ที่จุดพักคอยซึ่งอยากให้ตั้งโดยด่วนนะครับเอาไปอยู่ที่จุดพักคอยเพื่อจะรอให้เขาไปรักษานะครับถ้ายังทิ้งเขาไว้ในชุมชนเนี่ยโอกาสที่เขาจะติดเพิ่มกับคนในชุมชนเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดเลยอยากฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้เราให้กำลังใจกันนะครับเราเราดูแลตัวเองกันให้ดีให้เป็นพิเศษ เราว่าเราดูแลดีแล้วต้องเข้มการดูแลตัวเองให้ดีที่สุดให้เป็นพิเศษเพราะว่าถ้าเราป่วยขึ้นมาตอนนี้เราจะไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือการรักษาเหมือนเวลาปกตินะครับ
ครับ
ค่ะ
ให้กำลังใจนะครับพี่อัญวุฒินะฮะกราบด้วยหัวใจจริงๆนะครับกับการทำหน้าที่แล้วก็ฝากให้กำลังใจพี่ๆมูลนิธิทุกๆคนด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับ ครับส่งกำลังใจให้ทุกหน่วยงานทั้งคุณหมอพยาบาลแล้วเจ้าหน้าที่พี่น้องอาสาสมัครทุกหน่วยงานเลยนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับพี่อัญวุฒิครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอัญวุฒิ โพธิ์อำไพนะฮะเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู เราสองคนพูดไม่